สวัสดีค่ะ วันนี้ Cast Watch ออนไลน์เราลงพื้นที่มาที่โรงพยาบาลศูนย์แพทย์ราชบุรี มาพบกับท่านผอ.นายแพทย์พิเชียร วุฒิสถิตภิญโญ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ 26 มิถุนายน 2563 เป็นวันคล้ายวันประสูติของสมเด็จพระสังฆราช ทรงเจริญพรรษาครบ 93 พรรษา ทางโรงพยาบาลราชบุรีได้จัดโครงการเฉลิมพระเกียรติ โครงการตรวจจอประสาทตาด้วยระบบแอปพลิเคชันออนไลน์ ผ่านระบบ 4G 5G ในรูปแบบของเรียลไทม์นั่นคือทางโรงพยาบาลจะใช้เครื่องตรวจตานะคะและจะตั้งอยู่ที่วัดพิกุลทอง โดยจะมีพระภิกษุสงฆ์100 รูป ประชาชนอีก 100 คนนะคะ อยู่ที่วัดพิกุลทอง โดยใช้เครื่องนี้ตรวจตา เสร็จแล้วเครื่องตัวนี้จะใช้ระบบ AI วิเคราะห์จอประสาทตาว่าผู้ป่วยหรือพระภิกษุสงฆ์มีปัญหาด้านจอประสาทตาหรือไม่ ถ้าหากพบว่าท่านใดมีก็จะลงบันทึกประวัติ แล้วส่งมาตรวจที่โรงพยาบาล ราชบุรีในทันทีค่ะ
ครับวันที่ 26 มิถุนายนนะครับก็เป็นวันประสูติของสมเด็จพระสังฆราชนะครับ ซึ่งท่านเป็นชาวจังหวัดราชบุรีนะครับโรงพยาบาลราชบุรีก็ได้ทำโครงการทุกปีนะครับถวายเป็นพระราชกุศล ปีนี้เราก็มีโครงการตรวจเรียกว่าตรวจตา สำหรับพระภิกษุสงฆ์และประชาชนทั่วไปที่วัดพิกุลทองนะครับแต่ว่าปีนี้ทุกท่านทราบว่าเป็นปีที่พิเศษกว่าปีอื่นนะครับเป็นปีที่มีการระบาดของโรคโควิดนะครับซึ่งเราได้เครื่องมืออันเนี้ยเรียก AI ที่ตรวจสุขภาพตาเนี่ย เราไม่ต้องหมอเฉพาะทางเราไปตรวจถึงที่เลยนะครับใช้แค่เครื่องมือเนี่ยแล้วก็มีคนคอยส่อง ลูกตาเนี่ยสามารถตรวจได้เลยว่าข้างในเนี่ย ประสาทตาเป็นยังไงเส้นเลือดเป็นยังไงภายนอกลูกตาเป็นยังไงเนี่ยแล้วส่งข้อมูลเนี่ยผ่าน ระบบ 4G เนี่ยมาที่หมอผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งโรงพยาบาลราชบุรีนี่มีผู้เชี่ยวชาญโรคตาเนี่ยหลายแผนกนะครับ คำว่าผู้เชี่ยวชาญนี่คือไม่ใช่หมอตาอย่างเดียวนะครับคือหมอตาที่เรียนต่อแล้วลงเช่นเรียนต่อระดับประสาทตาระดับต้อหินอันเนี้ยโรงพยาบาลราชบุรีเราจะมีอยู่นั่งอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับเรามีจอ พอเราส่องมาปุ๊บเนี่ยส่งผ่าน 4G เนี่ยมาดูจากผ่านเครื่องมือที่โรงพยาบาลพวก iPad ทั้งหลายเนี่ยก็สามารถบอกได้ว่า คนไข้คนนี้ เป็นยังไงแบบไหนนะครับอันนี้เป็นวิธีเรียลไทม์เลยนะครับอีกอันหนึ่งนะครับถ้าในกรณีที่ไม่มีแพทย์อยู่ เราไปตรวจที่ไกลๆเลยเช่นอาจจะไปตรวจที่โป่งกระทิงเนี้ยหรือสวนผึ้งหรือตามชายแดนเนี่ยเอาเครื่องมือไปตั้งนะครับพระที่มาโรงพยาบาลไม่สะดวกเนี่ยเราก็มา ใช้เครื่องมือนี้ส่องลูกตาเนี่ยแล้วก็ในตัวเครื่องมือจะบอกได้ว่าที่ AI เนี่ยจะบอกว่า สุขภาพตาคนนี้ เซลล์ประสาทตาเป็นยังไงแบบไหนเนี่ยสามารถแปลผลมาแล้วว่าระดับเนี้ยเป็นระดับที่ต้องพบคุณหมอเลยระดับนี้อาจจะรอได้นะครับตรงนี้สามารถบอกได้แล้วก็ คนไข้คนนี้ก็มาหาหมอโรงพยาบาลเนี่ยโดยนัดวันมาเจอนะครับแล้วก็ได้รักษาผู้เชี่ยวชาญซึ่งผลเรียนให้ทราบว่าการที่มีเครื่องมืออันนี้ก็เป็นประโยชน์ เป็นประโยชน์กับประชาชนนะครับ โดยเฉพาะประชาชนที่ ไม่สามารถพบแพทย์เฉพาะทาง โดยทุกยุคโควิดเนี่ย บางทีโรงพยาบาลเรามาเจอหมอเนี่ยคนไข้ เราไม่อยากคนไข้มาโรงพยาบาลเยอะๆอยู่แล้วนะครับ ก็ไปตรวจที่อาจารย์นัดตรวจตามรพสตนะครับ หรือว่าตามพื้นที่ห่างไกลเนี่ยแล้วส่งข้อมูลมา ตรงนี้ก็จะมีประโยชน์ กับการรักษาซึ่งก็เป็นทั้งคนไข้ทั้ง ตัวแพทย์เองนะครับ แล้วก็บุคลากรทั่วไปให้เข้าถึง แพทย์ผู้เชี่ยวชาญได้ครับ
อันนี้คือหนึ่งในโครงการ New Normal ของราชบุรี
ใช่ อันนี้เป็น new normal นะครับ เพราะว่าต่อไปเนี่ย
ค่ะ
new normal จะมีหลาย ๆ อย่าง นี่เป็นหนึ่งใน new normal โดยเฉพาะการตรวจโรคตาเนี่ยซึ่ง
ค่ะ
เครื่องมือนี้ต่อไปจะมาใช้ ในโรงพยาบาลศูนย์ราชบุรีครับ
โปรเจกต์นี้นะฮะมันจะมีประโยชน์ตรงที่ว่า คนไข้เนี่ยไม่ต้องจำเป็นจะต้องมาถึงที่โรงพยาบาลนะครับคนไข้จะอยู่ที่ไหนในประเทศไทยจริงๆอยู่ที่ไหนในโลกก็ส่งข้อมูลมาให้ดูถึงที่นี่ได้นะครับ
ครับ
อย่างเช่น ถ้าอยู่สวนผึ้งจอมบึงในอำเภอรอบนอกที่ไม่มีจักษุแพทย์เนี่ยนะครับเขาสามารถจะใช้เครื่องมือเนี่ยถ่ายที่ตาคนไข้นะครับ แล้วก็ส่งข้อมูล ของภาพเนี่ยมาให้แพทย์ได้ดูนะครับ คือถ้าแพทย์ได้ดูภาพเนี่ยก็จะบอกได้แล้วคนไข้เป็นเบาหวานขึ้นตาหรือเปล่า มีโอกาสที่จะเกิดต้อหินไหมนะฮะหรือมีต้อกระจกมีโรคอื่นๆที่ดูจากภาพเนี่ยนะครับ ก็จะช่วยในการวินิจฉัยได้จากระยะไกลครับ
อ๋อเพียงแต่เป็นการส่งภาพเข้ามา
ใช่ครับ
คนวินิจฉัยสุดท้ายก็คือคุณหมออย่างนี้ถูกไหมครับ
ครับ ใช่ครับ แต่ว่าในระบบเนี่ยเขาจะมี การประมวลผลนะ
อ๋อมีประมวล
ซึ่งสามารถจะ บอกได้คร่าวๆว่าคนไข้คนนี้ ผิดปกติหรือไม่นะครับจำเป็นต้องรีบมาพบแพทย์หรือเปล่า
อ๋อ
พอบอกได้ครับ
อืม
ก็สามารถจะแปลผลนะคะภาพทั้งถ้าอย่างที่ถ่ายภาพก็จะเห็นลูกตาอันนี้จะเป็นรูปของลูกตาส่วนหลังเนี่ยค่ะ
ครับ
ในชั้นของจอประสาทตาเพื่อประเมินดูเรื่องเบาหวานขึ้นตานะคะก็พบว่ายังไม่มีเบาหวานขึ้นตา ค่ะก็คือสามารถที่จะใช่ค่ะก็คือยังจะสามารถช่วยในการวินิจฉัยคนไข้ได้ในเบื้องต้นด้วยอะค่ะ
อ๋อนี่ยัง อ๋อ
เครื่องตัวนี้เนี่ยเป็นที่นำเข้ามาจากประเทศไต้หวันนะครับโดยวัตถุประสงค์หลักก็คือใช้ในเรื่องของการตรวจแบบ
ครับ
Telemedicine
ครับ
พร้อมกับบวกระบบ AI เข้าไปด้วยครับทีนี้ก็เลยจะเข้ามาพัฒนาเกี่ยวกับช่วงนี้ที่มีวิกฤตโควิดพอดีฮะ
อ๋อ
เพราะว่าตัวนี้สามารถตั้งณจุดโดยที่เป็น Social Distance นะครับ สามารถซักถามประวัติผู้ป่วยโดยใช้ระบบเสียงได้ด้วย นอกจากภาพแล้วนะฮะอาจจะซักถามประวัติเบื้องต้นก่อน
อ๋ออ๋อนี่ก็
นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่กระบวนการในการตรวจภาพโดยให้คุณหมอช่วยวินิจฉัยให้ครับผม ครับครับที่ไปทำอะนะครับถ้าผ่าน
ครับ
Telemed เนี่ย Telemedicine เนี่ยประมาณไม่เกิน1นาทีฮะในการถ่ายนะครับ
อ๋อเหรอฮะ
และถ้าเป็นระบบ AI เนี่ยก็ประมาณนั้นฮะประมาณไม่เกิน1นาทีเหมือนกันคือเราเคยลองจับเวลาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ40กว่าวินาทีฮะ
เนื่องจากว่าโรงไฟฟ้าราชบุรีนะครับก็มีกิจกรรมเรื่องของ CSR อยู่แล้ว แล้วก็ทุกปีเนี่ย วันคล้ายวันประสูติของพระองค์ท่านเนี่ยนะครับวันที่ 26 มิถุนายนเนี่ยทางโรงไฟฟ้าก็จัดกิจกรรมในพื้นที่ชุมชนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ โครงการที่เราจัดทำเราชื่อว่าพระธรรมนำสุขปลุกปลอบใจต้านภัยโควิด ซึ่ง นำพระดำริของพระองค์ท่านให้มาช่วยเหลือผู้ยากไร้ผู้ประสบภัยโควิดนะครับ ในวันที่ 26 ที่เราร่วมออกหน่วยกับโรงพยาบาลราชบุรีในการตรวจ ถวายการตรวจตาพระสงฆ์แล้วก็ประชาชนทั่วไปเนี่ยเรายังมีกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือกิจกรรมมอบถุงยางชีพให้กับผู้ยากไร้ผู้พิการและผู้ติดเตียงนะครับจำนวน
อืม
100 ชุดนะครับ แล้วก็ได้รับความร่วมมือ จากหน่วยงานด้านสาธารณสุขนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานจักษุของโรงพยาบาลราชบุรีสาธารณสุขจังหวัดราชบุรีนะฮะแล้วก็ ทางด้านองค์การบริหารส่วนตำบลพิกุลทองในพื้นที่ แล้วก็ในพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่ ใกล้กับ บ้านพระองค์ท่านนะครับ คือบ้านพระองค์ท่านอยู่ที่ตำบลบางป่า ห่างกันประมาณสักประมาณ 5 กิโล แต่พื้นที่นี้ก็เป็นพื้นที่ที่ทางโรงไฟฟ้าราชบุรีได้ดูแลกิจกรรมต่างๆอยู่แล้ว แล้วก็กิจกรรมนี้เราก็ ทำเพื่อถวายเฉลิมพระเกียรติสมเด็จของพระองค์ท่านด้วยนะครับ เพื่อเป็นการนำแนวพระดำริของท่านเนี่ยมาขยายผลต่อ แล้วเราก็จะทำขยายพื้นที่ต่อไปเรื่อยๆครับ
ปกติโรงไฟฟ้ามีความร่วมมือกับโรงพยาบาลราชบุรีทุกปีอยู่แล้ว
ครับคือ
ทำมากี่ปีกันเลยนะฮะ
ทำมา 3-4 ปีแล้วครับ ก่อนหน้านี้เราทำเรื่องของ โครงการกับโรงพยาบาลก็คือการทำ ดวงตาปลอมเฉพาะบุคคล
อ๋อ
นะครับ ซึ่งเราก็ทำเปิดแคมเปญกันไปเมื่อ 2 ปี 3 ปีที่แล้วเราถวายพระองค์ท่าน โดยทำจำนวน 99 คน นะครับ ตอนนี้โครงการนั้นก็บรรลุวัตถุประสงค์ไปเรียบร้อยแล้วฮะ
อืม แสดงว่าเรามีฐานข้อมูลว่าผู้ป่วยส่วนมากจะมีปัญหาเรื่องสายตาเราถึงเลือกทำเรื่องตาเป็นพิเศษหรือเปล่าฮะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเนื่องจากว่าธีมของโรงไฟฟ้าเป็นเรื่องความสว่าง
ยังไง
งั้นดวงตาก็คือการเห็นความสว่าง
อ๋อ
นี่ก็คือมันเข้ากับคอนเซปต์ของธีมเขาเรียกว่าcore business ของบริษัทอยู่แล้วที่เกี่ยวกับเรื่องของความสว่าง
อ๋อ
ครับผม
แล้วก็ส่งข้อมูลจากไม่ว่าจะเป็น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพส่วนโรง พยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือว่ารพ.สต.นะครับ ที่จะ เอาอุปกรณ์เหล่านี้ไปใช้แล้วก็คัดกรองไข้ในชุมชนจริงๆนะครับ แทนที่ คนที่มีอาการเหล่านี้จะอยู่จากพื้นที่ห่างไกลนะครับ จากโรงพยาบาล100 กิโลฮะเขาต้องเดินทางทั้งวันนะครับ รวมถึงในเรื่องของต้องมีค่าใช้จ่ายในการเดินทาง แล้วก็วันนั้นน่ะเขาก็ไม่สามารถมีรายได้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือในการลดการเดินทางเหล่านี้นะครับ AI Telemedicine หรือการแพทย์ทางไกลนะครับ หรือระบบ ผู้เชี่ยวชาญต่างๆนะครับ จะมาช่วยในการที่จะ ทำให้ new normal นะครับเป็นจริงแล้วก็ ความแออัดของโรงพยาบาลหรือว่าประสิทธิภาพในการที่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญจะได้สืบค้น จากข้อมูลคนไข้จริงๆมีเวลาที่ได้พูดคุยได้
ได้ถามข้อมูลที่ละเอียดมากขึ้น
ใช่ครับเพราะมันคือสิ่งที่มันควรจะเป็นมาตั้งนานแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราถือโอกาสที่เป็น new normal นะครับในการที่จะ นำเทคโนโลยีเหล่านี้นะครับใน
มันถึงเวลาที่จะต้องเอามาใช้อย่างจริงจัง
จริงๆมันนานแล้วนะครับแต่ว่า
อาจารย์ อ๋อแล้ว
และนี่คือ New Normal ในการรักษาของโรงพยาบาลราชบุรี โดยยึดหลัก Social Distance นั่นคือผู้ป่วยไม่ต้องเดินทางมาที่โรงพยาบาล จะมีหน่วยเคลื่อนที่ออกไปให้บริการรักษาและวิเคราะห์โรคผ่านออนไลน์ มาถึงคุณหมอที่โรงพยาบาลได้ ในทันทีเป็นการลดระยะทางในการเดินทางมาโรงพยาบาลในยุคของโควิด -19